ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่าน จารุพงศ์นะครับ ตอนนี้จะถึงโอกาสที่ผมจะได้เก็บรายละเอียดให้ท่านทราบถึงสถานการณ์ประเทศไทยและหลังจากนั้นเรามีนักดนตรีนะรับรองไม่เหงานะครับ รายการวันนี้เราจัดได้หลายอย่างพร้อมๆกันมีบันเทิงด้วยตามแบบไทยๆ แต่ก่อนอื่นจะต้องแจ้งก่อนนะครับว่าในวันนี้นั้น ถือว่าเป็นโอกาส เหตุการณ์การรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายน 2549 ครบ 8 ปีครับอีกไม่กี่วันนี้ครบ 8 ปีแล้ว 19 แล้ววันนี้ ก็ครบ 102 วัน 103 วันเข้าวันนี้พอดีของการรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม เราอยากจะเขียนป้ายติดไว้ข้างหลังครับ แต่ยังว่าอยู่ที่นี่ก็เครื่องไม้เครื่องมือน้อยหน่อย เลยขอจารึกไว้ในรายการนี้ว่า หัวข้อวันนี้คือ รัฐประหาร 19 กันยา 2549 ถึง 22 พฤษภาคม 2557 หัวหน้าคณะรัฐประหารคนเดียวกันครับ ถ้าถามว่าไผแน่ชื่อยังเนี่ยหัวหน้าคนเดียวกัน8 ปีแล้วยังรัฐประหารได้ ก็ขอตอบว่าตายไปก็ว่าบ่ได้ครับ ตายไปก็บอกไม่ได้ พี่น้องครับการพูดความจริงในประเทศไทยเป็นอันตรายมากวันนี้ แม้แต่ว่าการพูดความจริงในสหรัฐอเมริกาถ้าเป็นคนไทย ก็เป็นอันตราย เพราะคนไทยบางคนอยู่ที่นี่วันนี้เสรีภาพไม่มี ขอประทานโทษเสรีภาพคนไทยมือนี้น้อยกว่าคนลาวด้วยครับ พูดความจริงเรื่องเมืองไทยอยู่ในอเมริกา มันก็ขู่ครับ มันมีกฎหมายอยู่ในมือ กฎหมายที่รุนแรงที่สุด ก็คือหนึ่ง ถ้าพูดแล้วกลับประเทศไม่ได้นะแน่ขู่อย่างนี้ครับ ให้สถานทูตให้กงสุลมาขู่คนไทยที่ทำธุรกิจว่า ถ้าคุณพูดความจริง1 2 3ที่ผมบอกมาแล้วเนี่ยนะกลับประเทศไทยไม่ได้นะ กลับไม่ได้นะคุณจะกลับไปจับ แต่ถ้ายังพูดแล้วไม่กลัว มันก็ประกาศออกอากาศ ให้มารายงานตัวด่วนครับอ้าว มีคนไทยอยู่ในต่างประเทศ ถูกประกาศโดยนายประยุทธ์จันทร์โอชาเรียกให้ไปรายงานตัวที่ประเทศไทยครับเอ้าแล้วใครจะไปวะ แล้วมันไม่ได้ส่งตั๋วให้นะ อยู่ San Diego เรียกให้ไปรายงานตัวมันไม่ได้ส่งตั๋วให้นะ แล้วเราบอกเอ๊ะถ้าเราไม่ไปรายงานตัวที่นั่นเราไปรายงานที่สถานทูตได้ไหมไปรายงานตัวที่สถานกงสุลได้ไหมบ่ได้ครับ แล้วถ้าไม่ไปรายงานตัวมีอะไร การไม่ไปพบตัวใน ประยุทธ์จันทร์โอชามีโทษ2 ปีครับ โอ้ยโอบามาเรียกไปนี่ไม่ไปนี่มีโทษไหมครับ ประธานาธิบดีโอบามาใหญ่กว่าอายุเท่าไหร่ฮะ ถ้าจะเรียกใครทุกคนหนึ่งไปพบบอกเอามึงมาเรียกกูเรื่องอะไรอ่ะ ก็ส่งตั๋วมาดิอยู่ San Diego จะให้ไปเจอที่วอชิงตันเหรอ เนาะก็ส่งตั๋วมาดิไอ้นี่ตั๋วก็ไม่ให้ แล้วเสียตั๋วไปแล้วไปถึงมันจับครับ คุณจิตตาคชเดชเป็นตัวอย่าง เป็นผู้นำแรงงาน เพื่อนตอนนั้นอยู่ที่สวีเดน ไปเยี่ยมย่ามที่สวีเดน ปรากฏว่าพอยึดอำนาจแกอยู่สวีเดนเป็นผู้สาวเนี่ย เข้าเพื่อนก็เลยเรียก ให้บุคคลเหล่านี้มารายงานตัวมีนางจิตตาคชเดช นางจิตตาก็ย่านว่าเอ๊ะไม่ไปมันก็จะจับเนาะก็เลยไปสถานทูตไทยในสวีเดน ไปรายงานตัวเสร็จ ทูตบอกว่า รับบ่ได้ ไม่มีอำนาจรับ ไม่มีประวัติเคยทำมาไม่เคยมีต้องไปรายงานเอง แกก็เลยบินจากสวีเดนกลับไปเมืองไทย ระหว่างที่ซื้อตั๋วเตรียมตัวกลับเลื่อนตั๋ว ให้กลับขึ้นเร็วนี้มันประกาศเรียกตัวอีกครั้งหนึ่งครับเป็นครั้งที่สอง พอไปถึงเมืองไทย อ้าวเรียกครั้งที่สองก็ยังประมาเลยอยู่บนเครื่องนี่จะมายังไงล่ะ พอไปฮอดเมืองไทย มันจับข้อหาไม่มารายงานตัว ฟ้องศาลครับ ฟ้องศาล โทษไป2 ปีเอ๊ะเป็นอย่างถึง4 ปีล่ะมันบอกว่า2 กระทงครับ เรียกเทื่อแรก คือเรียกครั้งแรกบ่มา เรียกครั้งที่สองก็ยังบ่มา พอมาแล้วเลยเจอ2 กระทงกับ4 ปีครับ ขึ้นศาลอะไรล่ะสู้คดีในศาลสู้ยังไงขึ้นศาลทหารครับ ศาลเดียวครับ นอนคุกหนึ่งวัน มีศาลเดียวอุทธรณ์ไม่ได้ ชูมือนี้ ใครไปทำผิดใจ ไอ้ประยุทธ์ มันจับขึ้นศาลทหารหมดครับ เอ๊ะคดีอะไรก็ขึ้นศาลทหารหมด ก็ถ้าหน้าตาเหมือนสุนัยนี่มันขึ้นศาลทหารนั่นน่ะ เพราะขัดความมั่นคงนั่นนะ ดังนั้นวันนี้ครับผมกราบเรียนท่านนะครับ เรื่องที่ผมจะกราบเรียนท่านนี้ ไม่ใช่ว่าคนลาวไม่เกี่ยว เกี่ยวเฉพาะคนไทยไม่ใช่ เรื่องประชาธิปไตย เรื่องสิทธิมนุษยชนมันเป็นเรื่องของมนุษย์แม่นบ่ครับ คนลาวเมื่อ20 ปีก่อน ก็ต้นมาคือกันเป็นบอก ก็เรื่องของสิทธิมนุษยชน สมือนี้ไทยก็โตนคือกัน ต้นคือลาวนายสุนัยกับต้นมาอยู่อเมริกาเนี่ยแหละ ดังนั้นวันนี้เรื่องที่จะพูดนี้ จึงเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวเฉพาะประเทศไทย คนไทยคนลาว ว่าวคือกัน เป็นคนสองชาติที่พูดแล้วไม่ต้องแปล คนฝรั่งต้องแปลแต่เขาก็ถือว่าเป็นเรื่องของมนุษยชาติเอกสารที่อยู่ในมือผมนี้เป็นเอกสารของฝรั่ง องค์การสิทธิมนุษยชน ที่ชื่อว่า Amnesty Human Rights สำนักงานใหญ่อยู่ในลอนดอนครับ เขาได้ทำเอกสารชิ้นนี้ สรุปการละเมิดสิทธิของประชาชนของมนุษย์ในประเทศไทย ดังนั้นวันนี้คนเสื้อเหลืองคนที่เกลียดสุนัย คนที่ไม่ชอบเสื้อแดงคนที่ไม่ชอบประชาธิปไตยสนับสนุนทหารมาฟังได้เปิดทีวีฟังได้เพราะอะไรเพราะเรื่องที่พูดนี้เป็นเรื่องของสหประชาชาติครับ องค์กรแอมเนสตี้นี้แม้จะเป็นองค์กรเอกชน แต่มีเครือข่ายสัมพันธ์กับสหประชาชาติ เขาได้เข้าไป สำรวจปัญหาในประเทศไทย ร่วมกันกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติ แล้วสรุปเรื่องราวว่าอะไรเป็นอะไรแต่ที่แปลกที่สุดคืออะไรครับ เขาเขียนหน้าปกอย่างที่ผมได้มอบให้ท่านแล้วนะครับเขาเขียนว่าประเทศไทย การปรับทัศนคติ100 วันภายใต้กฎอัยการศึกครับ แปลกเว้ยใช้100 วันเนาะ คนไทย มีประเพณีอันหนึ่ง มีคนตายเนี่ยต้องทำบุญ100 วันแม่นบอกครับ คนเล่าคือกันบอกครับ แล้วฝรั่งมันเป็นอีหยัง มันจัดเวลามันจัดการสรุปปก100 วันครับ และ100 วันนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเอกสารตอนท้าย เขาเขียนเลยนะ ว่ารายงานฉบับนี้ห้ามเผยแพร่ก่อนวันพฤหัสที่11 กันยายนครับ ห้ามเผยแพร่นะ ห้ามเผยแพร่ก่อนวันพฤหัสที่11 กันยายนเวลา 00.01 น.ครับ เที่ยงคืน1 นาที ก่อนเที่ยงคืน1 นาทีของวันที่11ห้ามเผยแพร่ เพราะอย่างนั้นเขาต้องการให้เป็น100 วันทำบุญงานศพพอดีครับ แต่จะเป็นงานศพของใคร แอมเนสตี้ไม่ได้บอก แต่บางคนก็บอกเป็นงานศพของประยุทธ์มันมั้ง เนาะมันยึดอำนาจวันที่22วันที่11มัน100 วันพอดีว่ะ แต่ผมว่า เรื่องมันเศร้ากว่านั้นเป็นงานศพของประชาธิปไตยในประเทศไทยครับ มันฆ่าประชาธิปไตยแล้วประยุทธ์จันทร์โอชามันเป็นฆาตกรมันฆ่าประชาธิปไตย มันฆ่าเสรีภาพของมนุษย์ในประเทศไทย ครบ100 วัน ดังนั้นแอมเนสตี้เขาเลยทำเอกสารฉบับนี้ยืนยันว่า ห้ามเผยแพร่ก่อนวันที่ 11 ตอนเที่ยงคืน 1 นาทีวันนี้มันก็คือเลยแล้วเนาะเราเผยแพร่ได้ และ วันนี้เราได้ประสานกับในประเทศไทย ประสานกับองค์กรจัดตั้งเสรีไทยในประเทศไทย องค์กรแนวร่วมของเสรีไทยที่ชื่อแตกต่างกันในประเทศไทยและประเทศใกล้เคียงแต่ไม่บอกประเทศไหนเลย เรามีหน่วยจัดตั้งอยู่รอบๆเมืองไทยครับ เราประสานกันว่า เราจะเคลื่อนไหวสรุป บทเรียนการรัฐประหาร 19 กันยาครบ 8 ปีครับ วันนี้เราถือว่าเป็นงานที่เราสรุป บทเรียนครบ 8 ปี ของการรัฐประหารในประเทศไทยนะครับ แปลกที่สุดครับ ในหนังสือแอมเนสตี้ แผ่นที่ 4 ครับท่านเปิดดูสิครับ แอมเนสตี้ ขอโทษ แผ่นที่ 6 ครับ อารัมภบทครับ ไปที่อารัมภบทแผ่นที่ 6 นะครับ ย่อหน้าที่ 3 ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 2 วัน หลัง กฎประกาศกฎอัยการศึกกองทัพไทยเข้าควบคุมการบริหารประเทศเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 8 ปีครับ หนังสือเอกสารแอมเนสตี้ฉบับนี้ให้ความสำคัญกับการรัฐประหารครั้งที่แล้วมาถึงวันนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า หัวหน้าคณะยึดอำนาจคนเดียวกัน ตายไปก็บอกว่าได้ บอกว่าได้ที่ใคร ถ้าผมเป็นคนพูดคนแรกมันจับได้ครับ วันนี้ในประเทศไทยทุกคนพูดหมด ใครคือหัวหน้าคณะรัฐประหารตัวจริงวะ ทุกคนก็ตอบว่าตายไปก็บอกไม่ได้ เอ๊ะแล้วทำไมไม่ถูกจับแล้วพูดอย่างนี้ เพราะไอ้คนที่พูดคือคนที่มันยึดอำนาจเองเมื่อ 19 กันยายนเมื่อ 8 ปีที่แล้วคือพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน พลเอกสนธิบุญยรัตกลินเป็นคนที่ยึดอำนาจเป็นหัวหน้าคณะยึดอำนาจ เมื่อวันที่19 กันยายน 8 ปีที่แล้ว เสนังพลตรีสนั่นขจรประสาท ถามเบิ้ลในงานเลี้ยงขนาดใหญ่ของเขา ถามเบิ้ลว่า เสนังนี่เพิ่น ปากเพิ่นเว้านี่บ่ตรงอาเด้ ปากกันเนี่ยพูดแค่นี้ได้ป่ะ เสนังตอนนี้เพิ่นเสียไปแล้วตายแล้วเด้อ พลตรีสนั่นขจรประสาท ได้ยกมือขึ้นถามพลเอกสนธิบุญยรัตกลินในโรงแรมแห่งหนึ่งว่า พลเอกสนธิบุญยรัตกลิน ตอบได้ไหมว่าใครเป็นคนสั่งให้คุณยึดอำนาจ ถามอย่างนี้ครับ หนังสือพิมพ์ก็หลายโทรทัศน์ก็หลาย พลเอกสนธิในหัวหน้าคณะรัฐประหารก็เลยบอกว่าตายไปก็บอกไม่ได้ครับ คำนี้เลยจดทะเบียนทางประวัติศาสตร์ ว่า พลเอกสนธิเป็นคนพูดคนแรกทำไมมึงไม่จับล่ะ เมื่อมึงไม่จับพลเอกสนธิสุนัยก็ว่าได้เว้ย ไม่บอกครับ การพูดอะไรที่มันไม่พอใจมันจับได้ดังนั้นแต่คำพูดนี้จับไม่ได้เพราะคนยึดอำนาจเป็นคนพูดเองว่ากูเป็นหัวหน้าคณะกันจริงแต่ใครสั่งกูพูดไม่ได้ว่ะตายไปกูก็พูดไม่ได้เข้าใจยังกับใครอ่ะ มือนี่ก็คือกัน แต่ว่า พลเอกคนที่ตอบว่าตายไปก็บอกไม่ได้ แต่คนที่ถามดันตายไปก่อนเลยไม่รู้เลยครับตายไปแล้ว ปรากฏว่าวันนี้นะครับ เราจะสรุปว่า เหตุการณ์รัฐประหารเมื่อ 19 กันยายน 8 ปีที่แล้วนี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่แปลกที่สุด 8 ปีประเทศไทยไม่เคยสงบเลยครับ และเป็น 8 ปีแรกที่เปลี่ยนแปลงการปกครองมา 80 ปีนี้ เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่สุดก็คือไอ้คนยึดอำนาจ ธรรมดาพอมันยึดอำนาจเสร็จ มันก็ไล่ฝ่ายตรงข้ามไปหมดแล้วก็เลือกตั้ง พอเลือกตั้ง มันก็ชนะ มันก็จะทำเหมือนเดิมครับ ยึดอำนาจจากทักษิณ ไปเสร็จเรียบร้อยด่าทักษิณทั้งปีครับ ออกทีวีด่าออกวิทยุด่า มันก็หวังว่า เลือกตั้ง